ด้วยปัญหาที่ทำให้ผมต้องเลิกกับแฟนนะครับเพราะว่าอวัยวะเพศผมไม่แข็งตัว ให้ความสุขกับแฟนไม่เต็มที่ ทุกครั้งที่มีอะไรกันก็คือล้มเหลวมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้แฟนนอกใจคือตอนนั้นก็ทำให้ชีวิตครอบครัวผม ไม่ดีเอาซะเลยอ่ะคือถือว่าล้มเหลวเลยก็ว่าได้นะครับผม แต่ตอนนี้ผมมีครอบครัวใหม่แล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นครับผมแล้วก็ได้อาหารเสริมตัวหนึ่งที่ชื่อลีออนนะครับ ทำให้ชีวิตครอบครัวผมดีขึ้นกลับมาแล้วก็ มีลูกด้วยกันนะครับผม ตอนที่ผมได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผมทานมา1แคปซูลนะครับ สามารถมีอะไรกับแฟนได้ยันเช้าทุกวันอวัยวะเพศแข็งตัวกำลังวังชากลับมาเหมือนตอนอายุ 20 เลยครับผม นี่แหละครับคือมันเป็นสาเหตุที่ผมต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ชื่อลีออนนะครับ